คือขนาดทดลองนะคะ ตัวนี้คือไซส์จริงคือบอกเลยว่าค่ะ ว่าแพงมากไม่ราคาไม่เบานะจ๊ะ หัวปั๊มนะคะ ขนาดทดลองก็จริงค่ะ แต่ว่าเป็นหัวปั๊มนะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราลองมาใช้ดูกันนะคะ ว่าเนื้อเป็นสีอะไรยังไงค่ะ ค่ะ เนื้อมันก็จะเป็นใสๆอย่างนี้นะ เนื้อใสๆแต่ว่าโอ้โหเซรั่มเขาคือเข้มข้นมาก แล้วก็ตัวนี้คือบอกว่าเป็น brightening serum ที่แบบทรงพลังมากเลยนะคะ ใช้ดีมาก ใช้ดีแค่ไหนคิดดู หน้าเราจากเออฝ้ากระเยอะแยะอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบว่าใช้แล้วแบบหน้าคือดีขึ้นเลยอะค่ะ แล้วตัวนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าเราบางทีเราก็แอบเอาตัวนี้ไปผสมกับตัวของเอ่อวันวันวัน Skin นะคะ วิตามินซี booster ของวันวันวัน Skin นะคะ คือยิ่งถ้าใช้คู่กันคือบอกเลยค่ะว่าตัวนี้คือแบบ คือแบบว่าคูณสองเลยค่ะ คือแบบว่าขาวใสคูณสองเลยค่ะ นี่นะคะเราลองจะมาเออ เทใช้แตะๆให้ดูเลยนะคะ ว่าเนื้อเป็นเนื้อออกรูปแบบคล้ายเนื้อเจลนะคะ นี่ค่ะ ก็เกลี่ยๆไปเลยค่ะตัวนี้นะคะ เนื้อเนื้อเจลใช้แล้วก็คือแบบช่วยให้กระชับผิวหน้าได้ด้วย คุณสมบัติของมันคือเยอะแยะมากมายนะคะ ตัวนี้บอกเลยค่ะว่าแน่ไม่แน่ใจว่ามีส่วนผสมของคอลลาเจนด้วยหรือเปล่านะ คือแบบแต่มันทำให้หน้าคือขาวใสคือแบบ ขาวใสตึงกระชับมันไม่ได้แค่ขาวอย่างเดียวนะจ๊ะ คือมันทั้งขาวทั้งใสทั้งตึงทั้งกระชับด้วยอะค่ะ